โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาขบวนรถนำเที่ยวเลขที่ 909 911 น้ำตกกาญจนบุรีหมอสวนสนประดิพัทธ์ จอดเทียบในชานชาลาที่ 7 ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ 24 ธันวาคม 2566 นะครับ นี่อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ นี่เรามารอชมขบวนรถ นำเที่ยวที่ 909 และ 911 นะครับ รถดีเซลรางนะครับ นำเที่ยว สวนสนประดิพัทธ์แล้วก็ น้ำตก กาญจนบุรีนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายเลยนะครับ เหมาะแก่การท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลย อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ การรถไฟก็จัดรถนำเที่ยว ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้มี4ขบวนนะครับ ตอนนี้ 909 และ 911 ออกแล้วนะครับ ตรงเวลานะครับ สองขบวนนี้จะไปแยกกันอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ชุมทางหนองปลาดุก จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้มาถ่ายรถนำเที่ยวโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วผมก็จะไปที่บางซื่อต่อนะครับ ลมแรงมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ